Good afternoon, students in ประถม 5 สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับครูจีค่ะในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะวันนี้นะคะจะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะ ทีนี้ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ นี่เลยหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ในการเรียนให้ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะให้นักเรียน open your book on page 14 นะคะ Open your book on page 14 นะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 14 นั่นเองนะคะ Are you ready for to do exercise today นะคะ Are you ready? Yes, everybody say yes. Okay, let's go. I will explain about the exercise นะคะครูจะอธิบายในเรื่องของ exercise แล้วนะคะ แบบฝึกหัดนะ ก่อนอื่นเลยเรา look at number 6 นะคะ ดูที่ข้อที่ 6 เขาบอกว่า complete the questions and answer เขาให้เติมนะคะ ประโยคคำถามให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้วยนั่นเองนะคะคำถามมาจากไหน ดูตัวอย่าง number 1 เขาถามไว้ว่า who's younger? Who's younger หมายความว่า who is younger? Younger ก็คืออะไรคะ เด็กกว่านั่นเองใช่ไหมคะอ่ะใครเด็กกว่านะคะ แล้วในนี้เขาก็มีประโยคมาให้อีกว่า your sister or your parrot นะคะ แล้วก็วงเล็บว่า young นะคะ เขาบอกอีกว่า my sister แล้วจุดๆๆนะคะตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เขาก็ตอบมาอีกว่า is younger ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือง่ายนิดเดียวทำตามเขาค่ะคำตรงนี้ตัวอย่างเขาให้มา who's younger? Young ตัวนี้เขาก็เอามาเติม er เป็น younger ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นคำในวงเล็บเหล่านี้เราจะต้องนำมาทำไม เติม er นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถเติมได้เลยไหมคะ เติมได้เลยในบางคำนะคะ เช่น old เติม er ได้เลยนะคะ ส่วน quiet ก็เติม er ได้เลย แต่ noisy คำนี้นะคะ ให้นักเรียนตัด y ทิ้งนะ แล้วเปลี่ยนเป็น I จึงจะเติม er ได้นั่นเองกลายเป็น noisier นะคะต่อไป tall เติม er ได้เลย แล้วก็ short เติม er ได้เลยนะคะคำพวกนี้ครูบอกไปแล้วเบื้องต้น ฉะนั้นข้างหน้านะคะ ยกตัวอย่างข้อที่ 2 อีกหนึ่งอย่างนะคะ ข้างหน้านักเรียนสามารถใส่ whose เหมือนกัน whose นะคะ W H O apostrophe S นะคะ whose แล้วตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย old แต่ต้องเติม er เป็น older ใช่ไหมคะ Who's older ถูกต้องไหม ฉะนั้นนักเรียนจะต้องแค่นำคำในวงเล็บพวกนี้นะคะ เติม er ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนมาตอบอีกว่าเขาให้มาแล้วเนี่ยว่า my parrot นะคะ เราก็ทำไมคะ แค่ใส่ว่า is แล้วก็เติม older ข้างหลังนั่นเอง ง่ายใช่ไหมคะทีนี้ให้นักเรียนทำข้อที่เหลือด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ โอเค ครูเชื่อว่าพวกเราทำได้อยู่แล้ว ต่อไป number 7 เขาบอกว่า write the questions นะคะ ให้เขียนประโยคคำถาม and complete the answers แล้วก็เติมประโยคคำตอบนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ Then complete the table นะคะหลังจากนั้นมาเติมตารางให้สมบูรณ์อีกต่างหากนะคะทีนี้เรามาดูกันที่ number one ก็คือตัวอย่างของเขานะคะ เขาบอกว่า artistic นะคะเขาให้คำแบบนี้มาด้วย แล้วก็ให้คำว่า you แล้วก็ให้คำว่า your mother นะคะในวงเล็บพวกนี้ ฉะนั้นวิธีการของเขาในการตั้งประโยคคำถามนะคะ นักเรียนดูดีๆ เขาบอกว่า who's more artistic นักเรียนจำได้ไหมคะว่า artistic มี 3 พยางค์จึงใช้ more จำได้ไหมคะทบทวนนะคะ artistic นะคะ มี 3 พยางค์จึงใช้ more ฉะนั้น who's more artistic นะคะ แล้วก็ตามด้วยอะไร comma นะคะ ตามด้วย you or your mother แค่นี้เอง แล้วก็ตามด้วย question mark ฉะนั้นทุกข้อจะต้องถามว่าอะไรคะ whose ถูกต้องไหมคะแต่ถ้าข้อไหนที่ไม่ได้มี 3 พยางค์ให้นักเรียนทำไม ให้นักเรียนเติม er ไปข้างหลังทำไมคะ ข้างหลังคำพวกนี้นั่นเอง เช่นข้อที่ 3 funny เติมทำไม เติม er ใช่ไหมคะครูไม่บอกแล้วว่าจะต้องเปลี่ยน y ไหมนะคะหรือว่าจะต้องเติม er ได้เลย ฉะนั้นพวกเราเรียนไปแล้วให้เรากลับไปทบทวนให้เรียบร้อยนะคะ who's แล้วก็จุดๆๆนะคะจะเป็น taller นะคะ who's taller แล้วก็คอมมาห้ามลืมคอมมาตัวนี้เด็ดขาด แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ ข้อที่ 5 your father แล้วก็มีคำว่า or จะต้องมีคำว่า or ทุกข้อนะคะ or your mother แล้วก็ตามนั้นตามด้วย question mark ฉะนั้นเมื่อข้างหน้านะคะถามครบทุกข้อแล้วนะคะ ข้างหลังตอบ I ตอบ am นะคะ ฉะนั้นให้นักเรียนรื้อฟื้นไปที่ verb to be นักเรียนจำได้ไหมคะ verb to be มีอะไรบ้าง verb to be ประกอบด้วย is am แล้วก็ are จำได้ไหมคะ ที่จะใช้เฉพาะเจาะจงกับ am ได้เลยก็คือ I ใช่ไหมคะ ส่วน is จะใช้กับประธานที่มีแค่1คนเท่านั้น หรือ 1 ตัวนะคะ จึงจะใช้ is ได้ ส่วน are จะใช้กับประธานที่มีหลายคนหรือหลายตัว เราจะรู้ได้ยังไงว่ามีกี่คนหรือมีกี่ตัว ให้นักเรียนสังเกตว่าเขามี s หรือไม่มี s แต่พวกนี้นักเรียนสังเกตดูแล้วเนี่ยประธานพวกนี้มี s ไหมลูก ไม่มีเลย ฉะนั้นเหล่านี้จะเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะมีหลายคนหรือหลายตัว ไม่ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเขามีแค่คนเดียวแล้วก็ตัวเดียว จึงจะต้องใช้จุดๆๆทุกตัวเลย โอเคไหมลูก ใช้อะไร ครูใบ้ไปแล้ว ครูบอกไปแล้ว บอกขนาดนี้แล้ว ง่ายนิดเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูในตารางนะคะ เขาให้อะไรมาให้คะเขาให้ adjective มาให้เรียบร้อยแล้วทุกคำเลย ทีนี้ artistic มีไปแล้วนะคะ ก็คือใครนะ I ใช้แทนตัวเอง เราจะไม่ใส่คำว่า I ลงไป จะไม่ใส่ I ไป แต่จะใช้แทนว่า me me ก็คือตัวฉันนะคะ แต่ทีนี้ส่วนตรงเนี้ยเราก็ใส่พวกนี้ไปได้เลยนะคะอันนี้ตอบมาให้แล้วด้วย บางข้อเขาก็ตอบมาให้แล้วด้วย ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นมีแค่ 1 2 3 และ 4 4 ช่องที่เราจะต้องใส่ลงไปเองด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ เราก็ดูค่ะ talkative นะคะ ตัวนี้ talkative เราควรจะใส่อะไรลงไป โอ้ยคำตอบก็ไม่ได้มีเลยนะคะเนี่ยคำตอบไม่ได้มีเลยนะคะ เราก็แค่สังเกตแค่ข้างหลังแล้วก็เอามาใส่นั่นเอง อุ้ยยากจังเลย แบบฝึกหัดของครูยากมากๆเลยนะคะ โอ้โห นะเกิดการประชดประชันขึ้นมาทันที อ่ะ ครูก็หวังว่านักเรียนของครูทุกคนจะสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะแบบฝึกหัดก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะคะ เราแค่ดูตัวอย่างของเขา ครูก็แค่เอาตัวอย่างเขามาอธิบายให้เราเข้าใจอีกครั้งนั่นเองนะคะวันนี้จะเป็นการทำแบบฝึกหัดเบาๆนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเรียนกันอย่างจริงจังแล้วนะคะ ครูก็หวังว่าพวกเราคงจะมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ See you next time. Bye.